ก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนและกลับมาพบกับการอัปเดตข้อมูลข่าวสารรถมอเตอร์ไซค์ใหม่ๆโดยพวกเราทีมงาน MotoRival กันอีกครั้งนะครับโดยหลังจากที่เมื่อวันก่อนเนี่ยเราเพิ่งได้มีการวิเคราะห์ไปนะครับว่าในตอนนี้ทาง Honda ประเทศไทยยังเหลือรถมอเตอร์ไซค์อีกกี่รุ่นที่น่าจะเปิดตัวในปี 2021 กันไปแล้วซึ่งเพื่อนๆสามารถคลิกชมย้อนหลังได้ที่ปุ่มตัว i ด้านขวาบนตรงนี้ซึ่งในวันนี้ครับเราก็มีข้อมูลเกี่ยวกับรถมอเตอร์ไซค์หนึ่งในนั้นที่เราได้ระบุชื่อเอาไว้ด้วยหลังจากที่สื่ออินโดนีเซียเพิ่งมีการระบุว่าในช่วงเวลานี้ระหว่างวันที่ 14 ถึง 16 เมษายนทาง Astra Honda Motor หรือบริษัทผู้แทนจำหน่ายรถมอเตอร์ไซค์ Honda ในประเทศอินโดนีเซียได้มีการประกาศปิดพื้นที่ในโรงงานของตนเองเพื่อทำเป็นเขต Red Zone ซึ่งไม่ได้หมายถึงการเป็นเขตควบคุมเชื้อไวรัสโควิด -19 นะครับแต่เป็นเขตควบคุมความลับพิเศษที่พนักงานและบุคลากรทุกคนที่เกี่ยวข้องจะต้องได้รับการตรวจและห้ามไม่ให้นำอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์จำพวกเครื่องบันทึกเสียงโทรศัพท์มือถือหรือว่ากล้องถ่ายรูปเข้าไปในลายผลิตเด็ดขาดเพราะว่ารถมอเตอร์ไซค์ที่เตรียมจะขึ้นลายผลิตณขณะนั้นคือรถมอเตอร์ไซค์รุ่นใหม่ที่พวกเขาอาจจะเตรียมเปิดตัวมันในอีกไม่กี่สัปดาห์ข้างหน้าส่วน codename ของรถมอเตอร์ไซค์รุ่นที่ว่านั้นก็จะมี codename ว่า K2V หรือว่า K2V ซึ่งแม้มันอาจจะทำให้ใครหลายๆคนเนี่ยต่างสงสัยกันไปบ้างนะครับว่าไอ้เจ้ารถ K2V ที่ว่านี้เนี่ยคือรถมอเตอร์ไซค์รุ่นใดกันแน่แต่ทางสื่ออินโดนีเซียก็ได้มีการวิเคราะห์ไว้นะครับว่ามันอาจจะเป็น codename ของรถมอเตอร์ไซค์ในตระกูลคลิกรุ่นใหม่เนื่องจากเจ้าคลิกรุ่นปัจจุบันเนี่ยก็ใช้ codename ตอนขึ้นลายผลิตคล้ายๆกันนะครับโดยในฝั่ง Click165i จะมี codename ว่า K60R และ Click150i ก็จะมี codename ว่า K59J ซึ่งก็จะเห็นได้ว่ามันถูกขึ้นต้นด้วยรหัส K เหมือนกันและโดยปกติแล้วรถมอเตอร์ไซค์รุ่นที่ถูกขึ้น codename ตัวแรกว่า K ทาง Astra Honda Motor ก็มักจะนำตัวอักษรนี้ไปใช้กับรถมอเตอร์ไซค์ที่มีขนาดเล็กแทบทั้งสิ้นแต่ถ้าจะบอกว่าไอตัว K2V ที่ว่านี้เนี่ยคือรถมอเตอร์ไซค์รุ่นอื่นๆนอกเหนือจากคลิกอันนี้ก็แทบจะเป็นไปไม่ได้เลยนะครับเพราะว่ารถมอเตอร์ไซค์รุ่นอื่นๆที่วางจำหน่ายอยู่ในประเทศอินโดนีเซียเนี่ยก็ล้วนแล้วแต่จะถูกปรับโฉมกันไปตั้งแต่ช่วงปี 2020 เกือบหมดแล้วมีเพียงแค่คลิกเท่านั้นนั่นแหละครับที่ยังไม่ได้ถูกปรับโฉมตามใครเขาสักทีดังนั้นจึงยิ่งมีความเป็นไปได้สูงมากนะครับว่าตัวรถรหัส codename K2V ที่ว่านี้เนี่ยคือรถมอเตอร์ไซค์ตระกูลคลิกรุ่นใหม่ที่เตรียมจะเปิดตัวในประเทศอินโดนีเซียเร็วๆนี้และรวมถึงประเทศไทยของเราด้วยเช่นกันซึ่งสุดท้ายคำตอบมันจะเป็นไปอย่างที่สื่ออินโดนีเซียและทางทีมงาน MotoRival ได้มีการวิเคราะห์เอาไว้ไปในทิศทางเดียวกันหรือไม่อันนี้เราก็คงต้องขอฝากเพื่อนๆช่วยกดไลค์กด Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือน YouTube Channel MotoRival รวมถึงกด Following แล้วก็กด See First Fanpage Facebook MotoRival ให้กับพวกเราด้วยเพื่อที่จะได้ไม่พลาดการอัปเดตข้อมูลข่าวสารในครั้งต่อๆไปจากพวกเราส่วนในวันนี้กระผมแอดมินจอห์น MotoRival ก็คงต้องขอลาเพื่อนๆกันไปก่อนแล้วไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ